เรื่องแก้รัฐธรรมนูญจะเข้าเป็นวาระแรกวาระวันนี้นะครับของการประชุมครม.ครั้งแรกเนี่ยนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวก็ไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ากระบวนการจะเป็นอย่างไรเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหลายส่วนแล้วก็มีความขัดแย้งเราอยากให้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ติดขัดเหมือนกับที่เราได้เคยทำมาเพราะนั้นจะให้มันสามารถแก้อะไรต่างๆไปได้เลยนะครับก็เอาเรื่องนี้เข้าไปคุยกันหารือกันแล้วก็ทำกระบวนการต่างๆให้เร็วที่สุดในกระบวนการที่จะทำประชามตินะครับส่วนการทำประชามติเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นตามกระบวนการที่เราต้องสามารถ ขจัดความขัดแย้งและแก้ไขปัญหาต่างๆให้ได้ดีที่สุดเพราะนั้นจะมีกระบวนการในการที่จะร่วมกันหารือกันซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าดูจากครั้งที่แล้วท่านจะเห็นว่าเข้าสภาตั้งหลายครั้งก็ไม่ผ่าน ยังมีความขัดแย้งมีถึงขนาดที่ต้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าอำนาจหน้าที่อยู่ที่ตรงไหน ทำได้อย่างไรแล้วก็จะทำแบบไหนเพราะแม้กระทั่งการที่จะเข้าสู่กระบวนการทำประชามติเนี่ยในครั้งที่แล้วก็ยังมีการเสนอที่แตกต่างกันนะครับบางพรรคก็เสนอว่าต้องทำ4รอบ บางพรรคก็เสนอว่าทำ2รอบทำ3รอบ ก็ต้องไปดูให้มันไม่ขัดกฎหมายและก็สามารถทำโดยที่ไม่ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของงบประมาณไปมากจนเกินไปทำยังไงก็ได้ที่ ให้ไปสู่ความสำเร็จที่ให้มีรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งความเห็นต่างที่จะสร้างปัญหาในอนาคตให้ได้มากที่สุดนะครับ